ครับทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพบกับนัดลาวล้าน เปอร์เซ็นต์มื้อนี้ไปไกลแน่จักหน่อยไปฮอดหัวหินพุ่นเด้ประจวบคีรีขันธ์เนาะพี่น้องเนาะกลับมาค่ำมามืดว่าสิมาลงคลิปแต่หัวแลงพุ่นละแต่ว่ามันมาค่ำก็บ่เป็นหยังครับลงคือเก่างวกไปเห็นรถขายปิ้งปลาดุกว่าเอาไปลาบมันคู่สิคือพะนะซื้อมาสามตัวพี่น้องมื้อนี้สิลาบปลาดุกนี่ละสู่พี่สู่น้องให้ได้กินได้ให้เบิ่งเนาะครับเนาะอ่ะบ่ยากเด้ครับเด้เพราะว่าเขาย่างมาแล้วเนาะมันยากมันย่างนี่แหละครับถอดออกจากไม้ได้กันนัดกับฟักแล้วครับหลังจากนั้นก็เอาข่าอ่อนใส่จักหน่อยเพื่อดับคาวใส่พริกลงไปเนาะครับนะพี่น้องเนาะโอมามิข้าวคั่วใส่ลงไปเนาะเครื่องเทศเนาะครับเนาะตามด้วยน้ำปลาหลังจากนั้นก็นัดก็สิใส่ปลาแดกเหยาะจักหน่อยอ่ะคนเนาะครับเนาะคาล่นกรวกกรวกกรวกให้เข้ากัน คนอยากแซ่บไปโขกใส่กะละมังจนกะละมังบินกะละมังบุบเบิด <laughs> พี่น้องเอ้ยคนดีๆเด้อคนดีๆเด้อเดี๋ยวผงชูรสเป็นก้อนพี่น้องอ่ะขั้นตอนสุดท้ายก็นี่แหละครับต้นหอมผักชีที่เฮาไว้โห้ยไว้พร้อมกับลูกโดดเนาะครับบักพริกล้อนี่ครับใส่ลงไปมักเผ็ดก็กัดคำใหญ่ๆดักตบโลดโอ้ยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมาเด้อกินลาบปลาดุกนำนัดครับผมสวัสดีครับ